เมื่อก่อนเราชอบเข้าร้านเสริมสวยไปให้เขาสระให้พอออกมาผมเราก็ยังแห้งพอเราใช้อันเนี้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งอะเราเห็นผลเลยไม่ร่วงไม่อะไรเลย สวัสดีค่ะวันนี้มิ้นจะมาแนะนำยาสระผมโสมยี่ห้อนิ่มพรคือประทับใจมาก เมื่อก่อนอะเราใช้ยี่ห้อธรรมดาตามตลาดแล้วแบบว่าผมมันแห้งมากแล้วผมแบบก้านกระด้านมากและอีกอย่างคือเมื่อก่อนเราชอบเข้าร้านเสริมสวยไปให้เขาสระให้พอออกมาผมมันเราก็ยังแห้ง แล้วทีนี้พอมาเจอตัวนี้แหละคือแบบชอบมันตรงสเปคเลย ตอนชโลมที่หัวไปฟองมันนุ่มมากพอเราใช้อันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะเราเห็นผลเลยผมเราตอนเช้ามานะเราจะสางแบบนี้นะไม่ร่วงไม่อะไรเลยแล้วผมเรานี่นะมีน้ำหนักมากไม่ฟูไม่อะไรเด้งเป็นสปริงมากเพื่อนเรายังชอบเลยตรงที่ว่าผมเราตรงใช้ต่อเนื่องได้ปลอดภัยมากเพื่อนเราอะถามว่าโสมเนี่ยส่วนมากเป็นกลิ่นมันจะแรงเราก็เลยบอกว่ากลิ่นมันไม่แรงเลยกลิ่นมันหอมกำลังพอดีไม่ฉุนมากอ่ะทีนี้เพื่อนก็เลยลองไปซื้อใช้ดูเพื่อนบอกว่าโอเคมากกลิ่นไม่แรงเกินไปไม่ฉุนเกินไป มันโอเคสำหรับเราคือเราปลื้มมาก happy มากคือแบบถูกใจเราสเปคเราแบบนี้ แต่เราก็ไปสั่งในออนไลน์เอาเพราะว่าเราชอบ เอฟ ของเราไปเจอในออนไลน์แล้วก็เลยไปซื้อในออนไลน์เอา พอกลับไปที่ทำงานเพื่อนถามอีกทีว่าเอ๊ะทำไมผมตรงเรียบ แบบมันฟูมีน้ำหนักมากเวลาเดินนี่นะผมนี่เด้งดึงมากเพื่อนก็ถามว่าไปใช้ยาสระผมอะไรมา แล้วทีนี้เราก็เลยบอกกับเพื่อนเลยว่าเราใช้ยาสระผมตัวนี้เป็นสูตรโสมเป็นของโสมของยี่ห้อนิ่มพรแล้วทีนี้เพื่อนก็เลยแบบว่าเอออยากลองใช้อะไรเงี้ยเราก็เลยแนะนำให้เพื่อนเลยนี่ตัวนี้เลย แล้วมีครีมนวดของเขาด้วยมี treatment treatment โสมก็ใช้ดีอันนี้โอเคเลยชอบก็คือสมุนไพรเหมือนกันเป็นโสม
แนะนำเพื่อนๆให้มาลองใช้นะ
ใช่แนะนำตัวนี้เลยแนะนำมากอยากให้มาลองใช้กันโอเคมาก happy มากของยี่ห้อนิ่มพรสูตรโสมใช้ดีมากบอกเลย